พ่อของฉันการบ้านวันนี้คงไม่ได้ส่งแล้วมั้งไอ
ลูกสาวกลับมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะแม่
ไปเรียนมาเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเอ้ยเป็นอะไรอะลูก
พัดมันบอกเลิกหนูอ่ะ
ความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละคาดเดาอะไรไม่ได้มันต้องมีสักคนที่รักลูกแม่
พ่อของฉัน การบ้านวันนี้คงไม่ได้ส่งแล้วมั้งไอ แกจะเขียนได้เหรอแกไม่มีพ่อเนี่ย อุ้ยจะร้องเหรอ ขอโทษขอโทษ ฉันไม่คิดว่ามันจะแทงใจดำแก เอ้านี่ฉันขอโทษแกไปแล้วนะ ยังมือฉันอยู่เหรอ
นี่อามแกจะมากวนอะไรอายอีก
ฉันไม่ได้กวนก็แค่มาช่วยอายทำการบ้านหัวข้อเนี้ยน่ายากเกินไปสำหรับอายอ่ะ
ไม่ต้องมายุ่งแกอะกลับบ้านไปได้ละไป
เออกลับก็ได้วะ
อายแกโอเคนะ
อืมฉันไม่เป็นไร
อย่าไปสนใจที่ไออาร์มันพูดเลยแกก็รู้ว่ามันเป็นคนแบบนี้
อืมฉันรู้ฉันไม่เก็บมาใส่ใจหรอก
งั้นก็ดีแล้วอย่าคิดมากเลยนะแก
ลูกสาวกลับมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะแม่
ไปเรียนมาเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม อืมวันนี้แม่ทำต้มยำกุ้งของโปรดให้อายด้วยนะ
แม่กินก่อนเลยค่ะยังไม่หิว
เอาวันนี้แม่อุตส่าห์เข้าครัวเองเลยนะ อายมาหาอะไรกินแล้วลูก
อ๋อใช่ค่ะแม่ยังไม่นอนเหรอคะ
ยังแม่ว่าจะดูซีรีส์ไปดูกับแม่ก่อนไหม อายเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
เปล่าค่ะไม่มีอะไรหรอกแม่
อายอ่ะเป็นลูกสาวคนเดียวของแม่ มีอะไรก็คุยกับแม่ได้เลยไม่ต้องไปเก็บไว้คนเดียว
ไอแค่มีเรื่องคิดนิดหน่อยค่ะแม่
บอกแม่ได้หรือเปล่าว่ามันเป็นเรื่องอะไร อ๋อเรื่องพ่อเหรอ
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
แม่น่ะเลี้ยงอายมาทำไมจะไม่รู้ล่ะ แม่น่ะคงห้ามไม่อายคิดมากไม่ได้หรอก แม่น่ะอยากให้อายรู้ไว้ว่าแม่น่ะเป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเพื่อนให้อายได้นะลูก ไม่ต้องอายใครเลยที่มีแม่คนเดียวหลังจากนี้มีอะไรก็ปรึกษาแม่ได้
ค่ะแม่
แม่สวัสดีค่ะ
ดีจ้า อายเป็นอะไรอะลูก หืม
แม่พัดมันบอกเลิกหนูอ่ะ
ตายแล้วลูกแม่อกหักเลยนี่ ความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละคาดเดาอะไรไม่ได้ แค่นี้ยังเบเบ้ หลังจากเนี้ยลูกจะเข้มแข็งขึ้นพอมองกลับมาเนี่ย มันก็เป็นแค่ความทรงจำ
แต่หนูรักเขาอะแม่
จะทำยังไงล่ะ ก็เขาบอกเลิกลูกแม่ไปแล้ว สวยๆอย่างลูกแม่น่ะหาใหม่ได้สบาย ร้องไห้อย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่สวยนะเดี๋ยวไม่สวย เฮ้อผู้ชายในโลกเนี้ยมีเป็นล้านล้านคน มันต้องมีสักคนที่รักลูกแม่ เดี๋ยวแม่น่ะ พาลูกไปเที่ยวแล้วกัน อยู่เฉยๆอ่ะเดี๋ยวลูกก็เศร้าอีก พาเพื่อนน่ะไปเตรียมตัวด้วยนะแต่ส่วนแม่ ขอไปแต่งหน้าทำผมก่อน อืม
แม่แกนี่น่ารักดีเนาะเข้าใจแกทุกอย่างเลย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
อะไร
วงนี้จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยด้วย
จริงเหรอเราไปดูกันไหมแก
ฉันก็อยากไปอยู่นะแต่ต้องลองขอแม่ดูก่อนอะ
เป็นไรเนี่ยอ้อม ไปถามแม่มาแล้วเหรอ
อืมแม่ฉันไม่ให้ไปอ่ะบอกว่าเปลืองเงินแล้วก็เป็นผู้หญิงสองคนไปกันมันอันตราย
แต่แม่ฉันก็ไปด้วยนะลองไปคุยกับแม่แกใหม่ไหม
ฮะ แม่แกไปไหวเหรอ
ไม่รู้แต่เห็นท่านว่าอยากรู้ผู้ชายที่ลูกชอบหน้าตาเป็นไงช่วงนี้ก็ช็อปเสื้อผ้ารัวๆเตรียมไปคอนเสิร์ตตื่นเต้นยิ่งกว่าฉันอีก
<laughs> ดีจังแม่แกนี่สุดทุกทางเลยจริงๆมีแม่แบบแกก็ดีเนาะได้ทำอะไรที่อยากทำ
ก็จริงแต่แกอย่าน้อยแม่แกนะแม่แกก็เป็นห่วงแกจริงๆนั่นแหละ
ฉันรู้แต่ก็อดน้อยไม่ได้อยู่ดี
แม่สั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ก็ลูกสาวแม่เพิ่งเริ่มทำงานแม่ก็ต้องสั่งชุดมาให้สิ
โหแม่เดี๋ยวไอซื้อเองก็ได้
ไม่ได้ แฟชั่นของลูกอ่ะมันไม่ได้เรื่อง มันต้องตัวแม่คนนี้จะจัดการให้
ตัวแม่นับวันแม่ยิ่งวัยรุ่นขึ้นนะเนี่ยหนูตามแม่ไม่ทันแล้ว
<laughs> ก็แม่ยังสิบแปดอยู่เลย จะไม่วัยรุ่นได้ยังไง
จริงๆเลย ไหน โอ้สวย
ชุดนี้ก็สวย ไปลองดูสิ ไปลองดูสิ <laughs> หืม ชุดเนี้ยสวยจึ้งมากเลยลูก เหมาะสำหรับไปทำงานวันแรก
จริงเหรอแม่ไม่ได้ยอกันเล่นใช่ไหม
อืม จริง เชื่อแม่สิ
ก็ได้ขอบคุณนะคะแม่
<laughs> แม่ search มาแล้วนะ ร้านเนี้ยชาอร่อย มุมถ่ายรูปตึม เหมาะสำหรับวันหยุดสุดๆ
ค่ะแม่จะกินอะไรเดี๋ยวไอไปสั่งให้ค่ะ
จัดเมนู signature มาเลยลูกสาว
โอเคค่ะ
หยุด แม่ขอถ่ายรูปเช็คอินก่อน
โหแม่รีบเลยไออยากกินแล้ว
โอ้แม่ขอแป๊บเดียว อืม
กินได้หรือยังคะแม่
โอเค
ถ่ายรูปตรงไหนดีนะ
ตรงนี้ไหมลูก
เดี๋ยวถ่ายให้ก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ถ่ายรูป แม่ไอเหนื่อย
มันไม่มีงานไหนยังไม่เหนื่อยหรอกลูก มันอยู่ที่ว่าเนี่ย เราจะจัดการตัวเราเองยังไงมากกว่า
ไม่ได้อะแม่ไอหยุดคิดเรื่องงานไม่ได้เลย
อายต้องรู้จักแบ่งเวลา work life balance ลูกเคยได้ยินไหม กลับบ้านมาห้ามพูดเรื่องงานเด็ดขาด
ไม่ได้หรอกแม่
หยุดคิดไม่ได้ก็หาอย่างอื่นทำ มาเต้นเพลงเนี้ยลงโซเชียลกับแม่มันกำลังเป็นกระแสเลยนะ
ไม่เอาหรอกแม่เต้นไม่ได้
ขนาดแม่ยังเต้นได้เลยอืม เห็นไหมไม่ยากเลยอืม
แม่สวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอไปล้างมือแล้วมาช่วยแม่ทำกับข้าว
ค่ะแม่
ทำงานมาเหนื่อยไหม
ถ้าอายบอกอะไรแม่แม่จะโกรธไหม อายลาออกแล้วแม่วันนี้อายทำงานเป็นวันสุดท้าย แม่ไม่ต้องห่วงนะอายยื่นสมัครงานที่ใหม่อยู่ต้องได้สักที่แหละ
ไม่ต้องรีบก็ได้นะลูกแม่คิดว่าลูกหาได้อยู่แล้ว แต่แม่อยากให้อายพร้อมจริงๆแล้วค่อยเริ่มทำงาน อายจะพักหรือหาอะไรทำที่บ้านก่อนก็ได้ แม่ไม่ว่า แม่อยากให้อายใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ต้องไปกดดันตัวเองก็ได้
แม่เข้าใจอายยิ่งกว่าตัวอายซะอีกขอบคุณนะคะที่ทำให้อายรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ ถึงไม่มีพ่อแต่แม่ก็เป็นทุกอย่างให้อายได้จริงๆ
ก็แม่เลือกที่จะมีอายแล้วก็ต้องเลี้ยงอายให้ดีที่สุดเลยสิ ซื้อมาครบตามที่แม่ลิสต์ไหม
ค่ะคุณแม่ไม่ขาดตกบกพร่องสักรายการเดียว
โอเคงั้นเรารีบไปทำอาหาร ส่งให้ลูกค้ากันเถอะ อายมะนาวด้วยนะลูก
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อืม ร้อนนะลูกเป่าเป่าก่อนนะลูก
อืม
เป็นไงสูตรแม่อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
รีบทำเถอะแม่เดี๋ยวลูกค้ารอ
ก็รีบแต่แม่ขอถ่ายคลิปก่อนแม่จะไปโปรโมทในโซเชียล
สวัสดีค่ะ ว่างค่ะว่าง ขอบคุณนะคะ งานที่อายยื่นใบสมัครไว้วันก่อนเขาเรียกสัมภาษณ์แล้วแม่
จริงเหรอจริงเหรอวันนี้แม่จะยกเลิกออเดอร์ไปเลยและแม่จะไปช็อปชุดใหม่ให้ลูกเลยเนี่ย
โอ้ยแม่ไว้ส่งอาหารเสร็จค่อยไปก็ได้
เออจริงงั้นเรารีบทำต่อกันเลยนะลูก
<laughs>